ในทุกเช้าของเกษตรกร ในความหวังที่จะเริ่มต้นใหม่ และในทุกความหวังนั้นมีหนึ่งองค์กรที่พร้อมเคียงข้าง เราไม่ใช่แค่ผู้ผลิตสินค้า แต่เราคือเพื่อนร่วมทาง เพราะความสำเร็จของเกษตรกรคือความสำเร็จของเรา บริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เรามีความมุ่งมั่น พัฒนาและให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ผลิตภัณฑ์อารักขาพืชที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับสากล โดยคำนึงถึงความปลอดภัยต่อเกษตรกร ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ พร้อมทั้งให้ความรู้ด้านวิชาการที่ถูกต้องแก่เกษตรกร เรายังคงยึดมั่นในจรรยาบรรณของการดำเนินธุรกิจ การสร้างความแข็งแกร่งด้านวิชาการ งานวิจัยพัฒนา และคัดสรรผลิตภัณฑ์คุณภาพ เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย เพื่อบรรลุเป้าหมายในการเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้การเกษตรของไทย เติบโตไปอย่างยั่งยืนและมั่นคง
ได้มาใช้จริงก็รู้สึกว่าผลที่ตามมาก็เห็นอย่างเป็นรูปธรรมว่ามันเอาอยู่ เวลามีโรคหรืออะไรเกิดขึ้นนะครับ มันทำได้ทันผมใช้มาเองนะครับหนึ่งปีเต็มๆ แล้วใช้เป็นแบบฟูลโซตัสก็บอกว่าใช้ทุกอย่างของโซตัสทุเรียนสามไร่ปริมาณสี่ตัน เพิ่มเป็นแปดตัน แบบมีนัยยะลองด้วยตัวเองครับ มันจะรู้ว่ามันดีจริงไม่ดีจริงนะครับสำหรับผมผมก็ใช้ไปเรื่อยๆ
น้องๆก็โซตัสอันเอาปุ๋ยฟูจิเต็กมาให้ขังแลนซ้ำกระสอบใช้ไม่กี่ต้นก็ดูความเปลี่ยนแปลงเยอะต้นสวยงามขึ้นเนี่ยปีดีกาก็เลยสร้างแบบเป็นล็อตใหญ่ๆมาใช้มันจะบิดทรงเป็น เอ บี เยอะในปุ๋ยตัวนี้ค่ะประทับใจทั้งผลิตภัณฑ์แล้วตัวของน้องๆที่มาดูแลค่ะจากนี้ไปก็จะใช้ตลอดไปค่ะ
มาใช้ต่อจากที่พ่อกับแม่ใช้มาค่ะ
ใช่และใบสวยต้นสมบูรณ์ครับใบหน้าขึ้นกิ่งไรสมบูรณ์ต้นไรสมบูรณ์ครับแตกยอดเรื่อยๆ
สามารถให้ผลผลิตตามที่เราต้องการได้แล้วก็คือว่าใช้โซตัสเนี่ยกี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยผิดหวังค่ะ
ใช่มันตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็มาสู่ลูกหลานมาใช่มันตั้งตระกูลเลยครับโซตัสครับ
ให้โซตัสเนี่ยอยู่เคียงคู่กับคนทำสวนทุเรียนแบบนี้ตลอดไปเพราะว่าอย่างไรก็แล้วเพราะว่าครอบครัวตระกูลของพี่ทั้งสองคนเนี่ยก็คือเลือกใช้โซตัสแล้วและก็ยังมั่นใจว่าจะใช้โซตัสแบบนี้ตลอดไปอะค่ะ
ก็ได้ผลดีค่ะ ตอนนี้ก็ใช้หลายตัวเลยค่ะ การขายของของเขาเนี่ยเขาไม่ได้บังคับลูกค้านะ ว่าคุณต้องใช้ของเขานะ ก็แค่แนะนำการตัดสินใจอยู่ที่เกษตรกรอยู่ที่เราใช้ อย่างน้อยก็ประทับใจยังใช้อยู่ แล้วก็เพิ่มการใช้อยู่เรื่อยๆ
ใช้โซตัสแล้วเพราะว่าผลผลิตมันดีกว่าเดิมรูปทรงเลยก็ดีกว่าเดิมน้ำเลยก็ดีกว่าเดิมไม่ผิดหวังเลยคู่มือของบริษัทโซตัสเนี่ยใช้แต่รุ่นพอซึ่งมาตกถอถึงรุ่นผมเนี่ยใช้มายาวนานเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วช่วงราคาเลยดีๆแบบนี้นะน่าใช้ไปแล้วคุ้มขาใบยาหน้าด้วยนี่ก็น่าไม่ได้ใส่เลยเลยเนี่ยยังยังเคี้ยวสดอยู่แล้วไม่เชื่อมาดูเอกสารที่บ้านได้ มีบันทึกด้วย จะไว้ตลอด
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของโซตัสมาตลอดไม่เคยเปลี่ยนใจผลิตภัณฑ์เขาดี ดอกก็ออกตามที่ต้องการใช้มาแล้วก็เห็นผลส่งอะไรมันจะออกกลมแบ่งได้เต็มที่เลย
ทำปีแรกทุเรียนห้าปีหกเดือนผมใช้โซตัส ปีแรกได้มายี่สิบหกตันพอปีที่สองผมได้ทุเรียนสามสิบตัน ในเนื้อที่เท่าเดิมผมพึงพอใจในผลผลิตตรงนั้นแล้ว
เรียนเล็กก็ใช้โซตัสมา ถึงมาเรียนใหญ่ก็ใช้โซตัสมาตลอดครับออกดอกดีใบใบกระสวยต้นมันก็ไม่ขายโสมผลผลิตติดดีครับผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์โซตัสที่ใช้มาหลายปีครับอนาคตก็ยังใช้โซตัสตลอดนะ
สักสามปีสี่ปีเลยแต่ว่าจ่ายเต็มตัวเต็มรูปแบบของโซตัส ถึงบอกว่าตอนหลังน้องเอกกาเข้ามา แนะนำ ก็คือว่ากาเราก็ได้รู้ว่าตัวไหนที่ว่าแกได้เตได้ถึงกาได้จ่ายมาเรื่อย แต่ว่าไม่มั่นใจไอเออนั้นไม่มั่นใจเต่าของโซตัสน้ำช่วยวัวช่วยผิวช่วยผิวเกลียงผลผลิตเพิ่มขึ้นและก็จ่ายจ่ายไปเรื่อยๆค่ะ
โซตัส มุ่งมั่น พัฒนา เพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกร